อู้เดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาชมสวนทุเรียนนะคะ อันนี้ แอบถามเข้ามาแล้วเขาบอกว่า หมอนทองทั้งไร่เลยนะคะ ก็ แอบตื่นเต้นนิดนึงเนาะปกติเราซื้อกันกินแต่ตลาดเนี่ยไม่เคยมาเห็นสวนไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้เลย เดี๋ยววันนี้พาไปดูเลยค่ะว่าคัดทุเรียนสุกอ่อนยังไง ต้นทุเรียนต้องดูแลรักษายังไงอะไรยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ โอ้โชคดีนะเนี่ย วันนี้เราจะพามาดูเขาตัดนะคะโอ้ ดูที่เนี่ยเขาตัดโอ้ลูกใหญ่มากค่ะ ดกมากดูดูก่อนดูก่อนอ่ะตื่นเต้นน่ะยังไงเนี่ย
อันนี้จะเป็นวิธีการรับทุเรียน
ยังไงเนี่ย โอ้ ถามตรงๆเคยมีแอบพลาดบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเราคนโยนไม่มีไงแล้วคนรับอ่ะ
ไม่เหลือ
<laughs> นะคะ
<laughs>
นี่นะคะโอ้ยอุยตายแสดงว่าคนรับต้องมีสมาธินะเนี่ย
อ่า อันนี้
นะโอ้ยตายมาพูดอย่างนี้เขาพลาดทำไงอ่ะ
แล้วเราตัดอ่ะ เราจะตัดเอ่อเอาใส่เข่งไม่วางพื้น
ค่ะ อือฮึ
เพราะวางพื้นน่ะอาจจะมีเชื้อราที่พื้นนะคะ
ค่ะ
เอ่อเรา
โอ
เรากันเชื้อ้ราตั้งแต่ เอ่ออยู่ตรงนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
อืม
แสดงว่าเรามาพูดใกล้ๆเขาอย่างเงี้ยเดี๋ยวน้องเขาสูญเสียสมาธิแล้วเขาพลาดแล้ว
อ๋อไม่อ่ะเขาเขาทำอยู่ประจำอยู่แล้วอะค่ะ
<laughs> ค่ะโอ้ย
อืม
หมอนทองมันมีแต่มันไม่สูงเหรอพี่หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่อันนี้จะสิบปีค่ะต้นสูงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อสูงประมาณนี้สิบปี
ค่ะ ค่ะอันนี้เขาตัดยอดก็เลยไม่สูงมากอะค่ะอืม
ดูสิเนี่ย ค่ะ แสดงว่าคนตัดมือตัดมือมีดเนี่ยก็ต้องมีประสบการณ์พอสมควรต้องรู้ว่าลูกไหนแก่ลูกไหนอ่อนเนาะลูกไหนควรตัดแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะต้องมีประสบการณ์ก่อนนะคะถึงจะขึ้นต้นได้
โอ้ยสุดยอด เออ
อืม
อืมอืมอืม
ไง
อ่ะ
ก็รับเหมือนเดิมต้นสูงอ่ะเจ็บมันมีต้นสูงอยู่ฝั่งนู้นอีก
เดี๋ยวโชว์ให้กล้องดูก่อนว่าอันนี้คือที่เขาตัดวันนี้นะตอนนี้คือทุเรียนแก่แล้วนะพี่เนาะ
อืม ค่ะ อืม อืม แก่ค่ะ
ถือว่ากี่เปอร์เซ็นต์คะพี่เดือน
อันนี้ก็คือน่าจะ สามสิบสี่เนาะ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สมมุติว่าเราไม่ส่งออกเนี่ยวันนี้หนูจะเอาไปทานเนี่ยกี่วันทานได้พี่อันนี้ค่ะสุกกำลังทานอ่ะ
เอ่อ อย่างน้อยต้องสี่
สี่วัน
ค่ะ
ต้องบ่มไหมพี่เอาตรง
บ่มค่ะ ต้องบ่ม
บ่มอ๋อเดี๋ยวอยากให้กล้องซูมตรงนี้ค่ะอยากให้กล้องซูมตรงนี้ว่าถ้าสมมุติว่าลูกนั้นน่ะพอดีกำลังตัดได้ตัวลูกนี้แตกต่างกันยังไงอ่ะ แก่เหมือนกันแล้วทำไมไม่ตัดทั้งนั้นอ่ะ
ยังไม่ถึงคิว
อ๋อเอาข้างบนก่อนลูกนี้ก็แก่แล้วแต่ยังไม่ตัดอ่าโอเคแสดงว่าเราก็ตัดเองก็ได้นะอย่างเงี้ยเนาะ เออดูดูดู
ลองไหมล่ะลองไหมเอามีด
ลองไหมลองไหมอ่ายืมมีด
เอามีดมีด
อ่ายืมมีด
เอามีดข้างหลังนี่
จะบอกว่าครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ยที่ได้ตัดทุเรียนเนี่ยเออ
ระวังบาดมือ ระวังบาดมือ ต้องต้องต้องถือให้หน้า
เดี๋ยวดู โอเคโอเค
มันหนักนะ เออเดี๋ยวจะทับ
โอ้
โอเคมา
ยตัดทุเรียนครั้งแรกในชีวิตได้นี่
อ่า อ่า
ลูกนี้ตัดไหมพี่
ตัดได้เลยค่ะ
ลูกนี้ก็แก่แล้วเนาะ โอ้ ดูดูอันนี้คือทุเรียนแก่แล้วนะค่ะ พี่เขาบอกโอเค เห็นแล้วชื่นใจอยากมีอย่างเขาบ้างอยากมีสวนทุเรียนอย่างเขาบ้าง
อ่าเนี่ย
อ่ะคืนก่อนลองได้ไหมเนี่ยค่ะพี่
กระสอบน่าจะเอามาอยู่เดี๋ยวเขาเสียหาย
เหรอ
อ่าเดี๋ยวเรารับให้ดูเพราะว่าคือถ้าคนไม่เคยมันเสียหายมันแพง
เออเออ เออ อ่ะโอเคโอเคอ่ะอ่ะไอ
อ่ะ
อ่ะนี่ไง
คือถ้าคนไม่เคยไม่ได้มันเสียหายตอนนี้
<laughs> เนาะ แสดงว่าต้องมีประสบการณ์ด้วย
อันนู้นอะอย่างแบบนู้นอะก็ห่อรับอย่างนี้ได้แต่ว่าถ้าคือสูงขนาดนี้
ค่ะ อ๋อ
ครั้งแรกจะไม่ได้แน่นอน
ค่ะ นั่นไงโอ้ ค่ะ
อ่านี่
นี่
เห็นไหม
ชมก่อนโอ้แต่ว่าลูกสวยจริง
อ่า สวยค่ะ
สวยจริงสวยจริง อันนี้ทุทุเรียนพี่เขาบอกว่าอายุประมาณสิบปีเด้อต้นสูงประมาณนี้เด้อ
อ้าว อันนี้เขาตัดยอดถ้าไม่ได้ตัดยอดก็คือจะสูงกว่านี้เยอะ
ค่ะ อื
เขาให้แบบทำงานง่ายพ่นยาง่ายอืมถ้าสูงแล้วพ่นยาไม่ถึงอะค่ะ
ม ค่ะ ทำไมโคนทุเรียนต้องเป็นเนินอย่างนี้พี่เดือน
เออถ้าเราเอ่อโคนทุเรียนเนี่ย
ค่ะ
ถ้าน้ำมันฉ่ำ มันจะทำให้เป็นโรค
สรุปสั้นๆก็คือต้นทุเรียนเนี่ยเขาไม่ชอบให้น้ำ
ไม่ได้น้ำไม่ได้เลย
ให้แช่น้ำอ่ะรากแช่น้ำไม่ได้เลยเนาะแต่แต่ว่าชอบน้ำนะแต่ว่าแช่น้ำไม่ได้
ใช่ คือน้ำต้องปริมาณต้องพอในการลดนะแต่แช่น้ำไม่ได้ถ้าน้อยกว่านั้นลูกเขาก็ไม่โตไม่เบ่งไม่สวยแบบนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม เยอะก็ไม่ดีน้อยก็ไม่ได้โอ้
ใช่ ค่ะอันนี้ที่เราบอกว่าจะดูวิธีแก่อ่อนน่ะแค่ว่าเราเทียบสี อันนี้จะเขียว เขียวจัด จะยังใช้ไม่ได้อันนี้เขาจะสีออกเขียวเหลืองแล้วร่องเขาเหลือง ขั้วเขาโตขั้วด้านอันเนี้ย เนี่ยตูดเขาจะเหลืองเนาะอันนี้จะต่างกันเขียวปี๊ดเลยที่ว่าวิธีที่จะดูที่ง่ายที่สุด ค่ะ
มีมีฟังเสียงไหมฮะ ฟังเสียงอะไรที่เอาไม้เคาะอะไรอย่างเงี้ย
ไม้เคาะเราเคาะที่โกดังอะค่ะตอนที่ตัดที่ต้นเราจะไม่เอาไม้เคาะไม่งั้นหนามเขาจะเสีย ค่ะ อันเนี้ยสีต่างกันเห็นไหม
อือฮึ
ว่าสี อันนั้นเขียวอันนี้เขาจะเหลืองแล้วร่องเหลือง
อ๋อ มือมีดเนี่ยเขาจะดูอันดับแรกคือดูเรื่องสีของทุเรียน
คือสี ค่ะค่ะ
ค่ะอันนี้นี่จะออก หมุนหมุนเหลืองเหลืองหน่อยนะพี่เนาะค่ะ
เหลือง ใช่ สีจะแบบว่าร่องเหลืองหมดแล้วอันนี้เขาจะเขียว
ค่ะ อ๋อ
และปลายหนามเนี่ยเขาก็จะไหม้แล้ว
อ๋อไม่ไหม้คือสีมันจะเปลี่ยนไปแล้วอ่ะอาจจะจะจะจากเหลืองมันก็จะเป็นไหม้หน่อยนึงน้ำออกน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่เปลี่ยนไปแล้ว ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ว่าอันนี้ก็ยังเป็นสีแดงๆเนาะเขียวๆแดงๆอยู่อ๋อวิธีการมันเป็นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คั่ว อันนี้เขาจะเป่งกว่าเยอะ
ค่ะ
คั่วเขาจะสากเนาะ
อ่าอ่าเดี๋ยวต้องจับดูด้วยขั้วสากอ๋ออ่าอันนี้ละมุนละไมหน่อยอันนี้
อืม อา
สากๆหน่อยค่ะ
ใช่แต่ส่วนมากก็คือคนตัดเขาชำนาญเขาก็ดูแค่สีมันก็ได้แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ
ว่า เออ แตกต่างกันเนี่ย
โอเคคงคงไม่เอื้อมมือไป
ใช่
ไปไปลูบดูนะ
ใช่
<laughs> เหมือนเรานะ
อา แต่อันเนี้ยคือบางคนที่เอาไปขาย
<laughs> ค่ะ โอ้อันนี้มีราด้วยเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยพี่หนูก็อันนี้เนี่ยแอบไปเห็นพอดี
อ๋อ ไม่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็น
ค่ะ
เอ่อ เกสรที่ว่ารุ่นหลังแล้วลงมาใส่
ค่ะ
มันก็เลยติด
อืม ค่ะ
ไม่ใช่เชื้อราค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ต่อต้นเนี่ยคือ
ค่ะ
จะสี่วาสองกับห้าวา
ค่ะ
ต่อต้น
ค่ะ
อืม เพราะว่าถ้าถี่เกินไป
เออ
เอ่อ พื้นไม่ได้รับแสงแดด
ค่ะ
ทุเรียนก็โอกาสที่จะต้นเน่าได้ง่าย
โอ้อันนี้ อันนี้ที่พี่เขาบอกนะมันผลัดลูกลงเองนะมันสลัดลงเองนะ
อันนี้ที่สลัดอะค่ะ ค่ะสลัดตั้งแต่ลูกเล็กๆจะสลัดนานแล้วอันนี้
นี่นะ ดูนะ อ่าดูว่าสลัดยังไงนะเดี๋ยวเดี๋ยวให้กล้องดู
ค่ะสลัดนานแล้ว อันนี้ครึ่งครึ่งเดือนแล้วอะ
อ๋อเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
อืม
อืมเอ่อต้องเหลือทิ้งไว้ประมาณสักกี่ลูกกี่ลูกแบบบางต้นอาจจะดกเกินไปแล้วมันแย่งอาหารกันอะไรอย่างเงี้ย
ถ้า ถ้าต้น ถ้าต้นขนาดเนี้ย
ค่ะ
เขาก็จะอยู่ประมาณ แปดสิบ ลูก
แปดสิบลูกต่อหนึ่งต้น
ใช่ต้นขนาดนี้นะ
ค่ะ
เราต้องตัดแต่งลูกที่สวยเราเอาไว้
อ๋อ
ลูกที่ไม่สวยเราเอาออกค่ะ
ค่ะ
ถ้าดกมากกว่านี้ลูกเขาก็จะไม่ได้น้ำหนัก จะลูกเล็ก
ค่ะ โอ้
แล้วก็
ค่ะ
บนยอดกับปลายกิ่ง
ค่ะเอ๊ะพี่
ถ้า ส่วนมากที่เขาจะไว้นะ
ค่ะ
อย่างน้อยห่างจากต้นเนี่ย คือหนึ่งแขน
อ๋อจากที่ทุเรียนลูกอ๋อ
ถ้าอยู่นี่เลยส่วนมากก็อาหารไปไม่ถึงเนี่ยเขาจะไม่สวย
ไม่ถึงอีก ค่ะค่ะ
แล้วก็สลัด
นี่นะคะหลังจากที่เราคัดแยกทุเรียนเนาะแล้วก็คัดทุเรียนทุเรียนจะตัดจากต้นเนี่ยเต็มตะกร้าแล้วค่ะเดี๋ยวอันนี้รถก็จะทอยไปที่ลงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะทุเรียนสวยมากเนี่ยโอ้นะคะ
ท้าทุกความสำเร็จใหม่ ISUZU เอฟ อาร์ อาร์
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้
โอเค ตอนนี้เรามาถึงแล้วค่ะ สมศักดิ์นะคะ อันนี้เป็นล้งเฮียสมศักดิ์นะคะ นะคะ เดี๋ยวเราพาเข้าไปชมข้างในนะคะ ตามมาเลย โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราเราจะมีพี่เดือนนะคะมา
ค่ะสวัสดีค่ะ
พาทีมงานนะคะ แล้วก็พาเราชมล้งนะคะ วิธีการคัดแยกทุเรียนอะไรต่างๆ เอาเลยค่ะพี่เดือนจัดการเลยค่ะนำไปเลยค่ะ
ค่ะ ทุเรียนที่จะมาถึงโกดังอ่ะเราจะมีพนักงานคัดแยกเออเป็น
อ่าฮะ ค่ะ
เอ บี และเบอร์ C เบอร์ตกไซส์
อือฮึ อ่าฮะ
พอ เอ บี มาถึงปั๊บเนี่ยเราก็มาเป่า
ค่ะ
แล้วก็คัดลง
เอ บี นี่หมายถึงว่าเกรดทุเรียนใช่ไหมคะ
เอ่อเกรดทุเรียนที่ส่งออก
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วก็เบอร์ C จะเป็นไซส์ที่ว่าตกไซส์สวย
ค่ะ
ที่ว่าเออเราก่อนที่จะขายเมืองไทยอ่ะเราจะเอาตกไซส์สวยอ่ะส่งนอกก่อน
อ่าฮะ ค่ะ อ๋อ
และอันนี้จะเป็นเบอร์ตกไซส์อันนี้อันนี้จะ
โอเค
เอ บี เกรด เอ บี
อ๋อเกรด
เอ่อ
เอ บี เกรด เอ บี เนี่ยกำหนดไหมคะพี่ว่า
เอ่อ
จะต้องเป็นน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ถึงจะมาเป็นเกรด
น้ำหนัก
เอ บี
น้ำหนักสองโลถึงหกโลค่ะ
อ๋อสองโลถึงหกโลค่ะ
แล้วก็ ค่ะอย่างน้อยคือสี่ภูสี่ภูครึ่งอ่ะ
อ๋อ
เอ่อไซส์
คือคือก่อนจะมาอ่าเวลาวิธีการคัดแยกไซส์คัดแยกเกรดเนี่ยคือจะดูเรื่องน้ำหนักของทุเรียนแล้วก็ดูจำนวนภูเข้ามาเกี่ยวด้วย
อืม น้ำหนัก ค่ะ ค่ะแล้วก็เอ่อดูว่า
ค่ะ
เอ่อทุเรียนเปอร์เซ็นต์แก่อ่อนแค่ไหนเปอร์เซ็นต์หมอนทอง
อ๋อค่ะ
ต้องตรวจวัดได้ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เออเราจะผ่าทุเรียนเนี่ย
ค่ะ
ครึ่งลูก
ค่ะ
แล้วเอาไปอบ มีการเอ่อวัด
อ่าฮะ
แป้งของทุเรียนว่าได้
ค่ะ อ่าฮะ
สามสิบสองไหมถ้าไม่ถึงก็ต้องคัดออก
อ๋อ ก็ต้องคัดออกอือฮึเดี๋ยวขออนุญาตจับได้เนาะพี่เดือนเนาะอ่ะ
เออ ได้ได้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราโชว์กล้องก่อนเนี่ยค่ะอันนี้เป็นเกรดไซส์ซีนะคะพี่เดือนบอกว่าการคัดแยกเนี่ยเขาบอกว่าอย่างน้อยหนึ่งลูกเนี่ยต้องมีประมาณสี่ภูนะคะพี่เดือนแล้วก็
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่ มันจะอันนี้ อ่า ใช่สี่ภูครึ่งอ่ะเออ
น้ำหนักประมาณสองโลถึงหกโล
ใช่ค่ะ
ถ้าน้อยกว่านี้ก็ต้องเป็นเกรดอื่นละ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนี่นะคะ
เออ เนี่ยแล้วก็เนี่ยทรงสวยอย่างนี้
ค่ะ อ๋อต้องดูรูปทรงรูปร่างของตัวอ่าผลทุเรียนด้วยลูกทุเรียนด้วยนะคะ
อ่า ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
นะคะปกติเราไม่เคยรู้มาก่อนเนาะว่าเขาคัดแยกกันแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ขออนุญาตวางก่อน
และอันนี้จะเป็นไซส์ C รูปทรงเขาก็จะไม่
อ่าโอเค
ไซส์ C เขาจะเป็นเรียกว่าตกไซส์สวยมันก็จะรูปทรงก็จะไม่ไม่เท่าไหร่แบบเนี้ย
อ่าฮะ อ๋อ รูปทรงจะ
อ่าไม่เต็ม
ไม่เต็ม
อืม
แสดงว่าค่ะ
แต่เปอร์เซ็นต์ที่วัดได้ต้องเท่ากัน
ค่ะ ต้องเท่ากันค่ะ
อย่างน้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์
สามสองเปอร์เซ็นต์นะคะค่ะ
เออถ้ากระดุมอ่ะยี่สิบเจ็ดชะนีสามสิบหมอนทองสามสิบสอง
ค่ะ อันนี้เราดูไม่ออกพันธุ์อะไรพี่
อันนี้หมอนทองค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นหมอนทองนะคะเดี๋ยวชมขั้นตอนต่อไปนี่นะคะ
อ่า อ่าไปนี่ ค่ะ อันนี้เราชั่งเสร็จแล้วแล้วก็
ตัวนี้นะคะช่าง ต้องเขาบอกว่าหนึ่งกล่องต้องมีสิบแปดโลนะคะไม่ต่ำกว่าสิบแปดโลอ่ะโอเคมาชมข้างในกันเลย
มา เอาช่างมาให้เขาใส่กล่องหน่อย
พี่เดือนนะอันนี้มันคือยังไงพี่มันคืออะไรตัวรางค่ะ
อันนี้เป็นรางที่ว่า เราไม่ต้องยกค่ะ
ค่ะ
มันจะได้ไม่ช้ำทุเรียนจะได้ไม่ช้ำอะค่ะอันนี้กล่องนี้จะหกลูกค่ะ
อ่ะฮะอ๋อ แล้วก็ อ๋อหกลูกนะคะชั่งน้ำหนักเรียบร้อยติดสติกเกอร์ของล้งเรียบร้อยตายี่ห้อเรียบร้อยอันนี้เข้ามาดูเลยค่ะว่าเขาแพ็คดีมากนะคะ
อืม ค่ะ เนี่ยแพ็คนี่
เนี่ยค่ะโอ้
อันนี้ข้างล่าง
ในกล่องก็ต้องมีทั้งสองชั้นเนาะ
เนี่ยข้างล่าง
ข้างล่างก็ต่างหาก
สามลูกและอ่าแผ่นกั้น
ค่ะ อ่ะฮะ
อ่า
โอ้ดูเลยโอ้ย
หันพูให้สวย
ไม่ใช่เหมือนว่าไปซื้อตลาดบ้านเราแล้วก็ห่อหนังสือพิมพ์มาเด้อ
อืม
<laughs> ดูก่อนเอ้ย
อืม
หนูมองว่าคนที่คัดแยกตรงนู้นมาน่ะก็ต้องมีประสบการณ์พอสมควรเพราะว่าจะต้องเอามาใส่ตรงเนี้ย
ต้องเอามาใส่ให้ได้พอดีอะค่ะ
แล้วจะต้องดูขนาดลูกด
ใช่
ู
ให้เสมอกันค่ะ
ดู อ่าให้เสมอให้อะไร
อืม
เนี่ยฮะ โอ้
คือกล่องหนึ่งจะมีห้าลูกหกลูกเจ็ดลูก
ค่ะ อ่ะฮะค่ะ
แล้วแต่ว่าไซส์ของทุเรียน
ค่ะ
คนช่างก็เขาจะดูขนาดมาใส่กล่องเสร็จก็จะรัด
อ่ะฮะ
รัดสายรัดแพ็คไว้หนึ่งวันตั้งค้างคืนยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วก็ใส่ตู้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อ๋อใส่กล่องทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ขอเหตุผลพี่
เพื่อให้คายน้ำ
อ
ทุเรียนอ่ะเขาเราตัดมาเนี่ยเขาอมน้ำอยู่
ืม ค่ะ
เพื่อให้คายน้ำเขาจะได้สุกเพราะว่าไปเจอความเย็นแล้วเขาจะไม่สุกเออถ้าเราเอาขึ้นเลยมันจะไม่คายน้ำอ่ะมันสุกยาก
แสดงว่าไปถึงจีนนี่สุกพอดี
สุกพอดีค่ะอืม
อ่าฮะโอเคแล้วพี่แล้วหนูสังเกตแวบๆตรงนั้นนี่ตัวอะไรพี่ตรงนั้นนะคะ
เอ่ออันนั้นจะเป็นเป่าเอ่อ ที่ว่ามีเพี้ยหรือมีขยะเนี่ยเราต้องเป่าเป่าเป่าก่อน
อ๋อค่ะค่ะ ข้ามข้ามได้ไหมพี่ตรงนี้อ่า
ค่ะ
อ๋อตัวนี้เป็นเครื่องเป่าเป็นลมอย่างเดียวหรือว่าหรือว่าพี่หรือว่าต้องมีน้ำยงน้ำยาอะไรผสมด้วย
ไม่มีเป็นลมเป็นลมอย่างเดียวค่ะอันนี้จะเป็นลมอย่างเดียวเราจะเป่าเราจะเอาทุเรียนเนี่ยขึ้นมาแล้วเป่าเป่าหมดทุกลูกอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นลมอย่างเดียวค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือเป็นตะแกรงกอขยะเห็นไหมขยะเต็มเลยเนี่ย
โอเค อ่ะฮะ อ่ะฮะ โอเค ถ้าสมมติว่านะใครเห็นคลิปเห็นรายการของเรานะคะและอยากทานทุเรียนอยากจะสั่งแบบนี้บ้าง ติดต่อเบอร์โทรไหนอะไรยังไงได้บ้างคะพี่เดือนฝากร้านได้เลย
อ่า เบอร์โทร
ค่ะ
ที่ป้ายที่ถ่ายไปแล้วมีเบอร์โทรทั้งหมดแล้วถ้าส่วนตัวของเราเลย
ค่ะ โอเค ค่ะ
ศูนย์ เก้า สี่ สี่ สอง สี่ สอง สี่ สี่ สามค่ะ
อ่าฮะค่ะพี่เดือนอันนี้ก็คือเราสามารถพี่เดือนสามารถสั่งแล้วแกะแบบนี้ได้เลยได้แล้วก็มารับได้เลยนะคะ
อ่า อ่า ได้เลยค่ะ
บอกว่าน่าทานมากค่ะ
อ่า อันนี้จะเป็นยี่ห้อของเราเลยพรหมไทย
ยี่ห้ออะไรนะคะพี่เดือน
พรหมไทยดูเรียน
พวงมาลัยดู
เพราะว่าชื่อของเราชื่อพรหมไทย
ก็วันนี้เนี่ยหลังจากที่เราพาพี่เดือนพาไปชมสวนมาแล้วนะคะแล้วก็พามาดูล้งมาดูการบรรจุหีบห่อแล้วก็ขอบคุณพี่เดือนมากเลยเนาะที่เปิดโอกาสให้ทีมงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
รถบรรทุก CHOLBURI ISUZU เซลล์ของเรานะคะได้เข้าไปเยี่ยมเยียนและมาถ่ายทำรายการเนาะพี่เดือนเนาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเรา ดิฉันพร้อมทีมงานก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะบ๊ายบาย
ขออร่อยที่สุดในในชีวิตเลยนะ
อร่อยที่สุดเลย
อร่อยสุดๆ
หวานจริง ฮะ
ท้าทุกความสำเร็จใหม่ Isuzu เอฟ อาร์ อาร์
กลุ่มตรีเพชรทุกสิ่งเป็นจริงได้